พนมไพรเสียงดังๆได้บ่ครับ โอ้โอ้โอ้ละเนอ น้องพอ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อปากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมูไปฝากแม่พร พ่อท่านดูหรือเปล่าชอบท่านเราไม่เอ่ยถ้าชอบลูกเคยจะซื้อไปฝากท่านสักแกลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม่มาไอ สร้อยแหวนกำไร ไปฝากน้องพร พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่าอย่าให้ไปเปล่าต้องอดข้าวนะน้อง พรโอ้ โอ้โอ้ละเนอ น้องพร ใจ เอ๋ยใจไม่รู้เป็นไง อยากไปแต่บ้านพร พี่อยากไปนอนที่บ้านของพรทุกคืนทุกคืน แม้นได้กอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญได้แอมจะหอมสองแก้มทุกคืนทุกคืน พี่จะปรนนิบัติยอมเป็นทาสรักเจ้าทุกคำทุกเช้าจะหุงข้าวผ่าฟืน พี่ทำนาก็เก่งแถมร้องเพลงก็เป็นอากาศเย็นๆจะร้องกล่อมพรทั้งคืน พี่นี้มาออดอ่อนพรเมตตาเถิดเจ้า สงสารเถิดสาวขอนอนชมดาวสักคืนโอ้ โอ้ละเนอ น้องพอ ได้เจอผู้สาวว่าจังเป็นเจ้าถึงใจคัก ได้ซ้อมคักคักว่าจังเป็นเป็นตากลายตั้งแต่เป็นบ่าวกับพ่อผู้สาวมามากมาย ยังบ่มีไผบริสายตาอายได้ปานนี้ยิ้มแต่ละทีคนซ้อมทั้งปีหัวใจสิวายดังนางสาวไทยที่เดินโยกย้ายบนเวทีเบิ่งเพื่อสบดาวหัวใจไอ้งงลงบ้านเลขที่แพ้ทางคนนี้แพ้เธอคนนี้แล้วล่ะ งามนอลา นอลาสั่งมางามคักแน่เบิ่งมุมใดกับแพ้จึงขาดใจชายเบิ่งเบิ่งซ้าย โปรเจกต์พิเศษของวันเดอร์แลนด์นะครับ อย่าอื่นอายว่าคนหลายใจ ลาเอ้ยเมาไหมแล้วมันบ่ใช่ ดอกนาที่เห็นจากเพชรแตกลายคืออาจยาใส ของอายเด ลาบ่เคยหลอกครับ บอกเข้าข่ายกับคนหลายใจเมาผิดเป้าไหมแล้วมันบ่ใช่อีหลี ที่เห็นยิ้มให้ทักทายก็สื่อความหมายเป็นน้องเป็นพี่ เป็นเพื่อนยอบ่จาพาทีมาแท้อีหลีก็มีแต่เธอ และเด้อ นาง ใจยังบางบ่หลายทั้งบ่หน่อยใจยังบางบ่หลายทั้งบ่หน่อยเด้อเพียงเธออ่อยบ่หลายถอยผู้สาวมักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอมักแต่เจ้านั่นละแม่นย่ำเจอก็ต่อเธอคนเดียวจังมันเที่ยวทางนี้บุญอายมีบ่นอบัดพอคนงามสวยอำทำผู้งามของอายอีหลีลูกบ้านบ้านอายว่าบ่มีมองตีสวยแบบนี้นั่นละผู้สาวบ้านเฮาเบิ่งยาวยาวอย่าเป่าสิว่าหลายใจเผยความในฟังอายก่อนแน่ผู้สาวบ่ว่าโอเล่นเป็นมายอกไก่ชั่วคราวมักผู้สาวคนนี้อีดีแฮงแฮง ขอใครแกล้งแถลงฟังไอ้ก่อนขอใครแกล้งแถลงฟังไอ้ก่อนตักทางอ่อนเธออย่าโลกคนอายคือใจลายผู้สาวสู้ข้าเจ้าแฟนข้าเจ้านั้นบ่แม่นกับตัวกันในใจชั่วๆบ่แม่นตัวลวงหลอมานบ่นอผู้สาวผู้เบาหลายต่างคือปีทางหัวใจบ่ให้ไปต่อเธอเอ่ยเธออย่าเอิ้นหลายใจได้บ่ยามใดหนอสิเอิ้นเป็นฟอแอนแฟนใจมันแลนนำเจ้าข่าวแรกเจอนำเสนอมักแล้วก็เบาแปนแปนบ่เข้าคายหลายใจดอกเธอบ่แม่นแฟนเอ้ยแฟนผู้สาวอายจริงใจ เด้อ ความหวังคือเธอเด้อน้องความหวังคือเธอเด้อน้องไม่ปองเจ้าอย่าบอกแบบไปแบบไหนแบบไหนบ่อยอาลาดลงเดินหน้ากะละแมนปัดบดยันตนตัวละให้ลองดูใหม่ยืนยันตนตัวละให้เธอดูใหม่ บอกเข้าคายหัวลายใจ ดอกเด้อน้องเอ พาพี่น้องนนศิลา น้องคนเกษตรวิสัยอายพนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบัดน้องหอย งานแข่งเรือบัดน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนคนคอยพี่พายอย่างอายติดตา แข่งเรือลำชีมวลละอายนั่งมองฝีพายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายตัวเธอ เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมานเงินถ้าอายแพ้ไปลมแง่แง่เชียเกินอยากสบตามึกอายเขามองเพลินๆอยากสบตามึกอายเขามองเพลินๆดูกันเนิ่นๆดูนานๆคอยเว้า กัน บ้านน้องหอยอยู่ทางใดพี่น้อง แมนบอ มือแข่งเรือน้องอดกัน น้องอดกันมันเก่งหลายอยากไอ้เมื่อยซื้อบักเดือยบักหมวกบักโมของฝากให้ใจเชื่อจนหอดตอนบ่ายนมปีพายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนมปีพายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพลอย้ำเรือจะเข้าแข่งขันอายอย่าเพลอย้ำเรือจะเข้าแข่งขันร่วมแรงกันปั่นทุกคนต้องเอาธงชัย กัดใจกัดฟันกัดแขวกัดใจกัดฟันกัดแขวอย่ากัดเอาลิ้นละพีหวังดีขอแต่ในอายเขาพาอายในให้ได้จะไม่ให้เป็นเรื่องของพี่พี่สามสี่ให้เป็นเรื่องคนอื่นหักชายสัมผืนแผ่นดินกวงหักชายสัมผืนแผ่นดินกวงเอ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  ปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ด พี่น้องผู้ใด
ท่านเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านคุณพ่อนิพนธ์ศรีระวงศ์นะครับซึ่งคณะเจ้าภาพของเฮา นำโดยท่านพระมหาอัฐพงศ์สิริโสภโน นะครับและก็ท่านนางศศินันท์ศรีระวงศ์ครับนางสาวสุชาดาศรีระวงศ์นายณัฐพลทิพย์ปุภะนะครับกองกุศลของเฮากองมหากฐินนะครับก็คืออยู่บ้านโนนศิลาของเฮาหรือว่าเอิ้นเป็นบุญเมิดบ้านก็ได้เช่นเดียวกันพี่น้องชาวโนนศิลามื้อนี้ได้มาเป็นเจ้าภาพรวมถึงลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยมาด้วยความเคารพศรัทธาความหักความผูกพันโดยเฉพาะพระเดชพระคุณท่านพระมหาอัฐพงศ์สิริโสภโนครับท่านรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือคันสิเอิญด้วยความผูกพันนี่ก็สิเอิญว่า หลวงพี่มหาหวานนะครับผู้เพิ่นมีเมตตาสูงมื้อนี้ให้โอกาส